ไอโยก็สวัสดีน้องชายเล็กทุกคนที่เรียกพี่ว่าไอแก่กันด้วยนะครับ คลิปนี้พี่จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกแคนพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นใครไปไม่ได้เลยทุกคนเห็นเสื้อพี่ไหมก็คือน้องคิวนั่นเองนะครับส่วนเสื้อตัวนี้นะผมต้องบอกเลยนะครับว่าคำคมสุดเท่ by น้องคิวแล้วก็น้องวีนะผมก็คือฟันกูเหลือง มึงเคืองกูเหรอ ก็ไปหาจัดกันได้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็รบกวนฝากสนับสนุนซื้อด้วยนะผม เพราะว่าพี่จะเอา Robux ให้น้องคิวด้วย ราคาอยู่ที่ สิบ Robux เท่านั้นนะคุณผู้ชม ใครอยากได้ก็ไปหาจัด ส่วนใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แค่มาดูคลิปนี้พี่ก็ดีใจแล้ว เข้าเรื่องเลยทุกคน พี่ต้องบอกนะว่าพี่ไม่ได้เล่นเกมกับน้องคิวมาประมาณเดือนกว่าๆนั้นผม ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลานะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนพฤศจิแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่ได้เล่นเกมกับน้องคิวเลย แล้ววันเกิดน้องคิวอ่ะจริง ๆไม่ใช่วันนี้นะทุกคน แต่เป็นเดือนที่แล้วก็คือวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะ พี่ก็ได้ทำการบอกสุขสันต์วันเกิดไปแล้วในเฟซนะ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์เลย ซึ่งคลิปนี้พี่จะมาเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวมีคนถามว่าพี่รู้ได้ไงว่าเป็นวันเกิดน้องคิวนะ เนื่องจากว่าคลิปที่พี่เคยอัดกับน้องคิวเมื่อหนึ่งปีที่แล้วคุณผู้ชม ก็คือคลิปนี้เลย คลิปที่แกล้งคนเปลี่ยนผลเสือให้กลายเป็นผลกากน้องคิวได้พูดในคลิปว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเป็นวันเกิดผมนะ พี่ก็ไปหาดูนะผมก็คือน้องคิวได้บอกว่าวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเป็นวันเกิดนะ ซึ่งปีนี้พี่ก็จำได้ พี่ก็เลยจะมาเซอร์ไพรส์แต่แค่ติดอย่างเดียวเลยคือ เวลาไม่ตรงกันนะผมก็คือไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเลย วันเนี้ยมันเป็นวันหยุดก็คือวันเสาร์นะคุณผู้ชม พี่ก็เลยจะทำการนัดน้องคิวมาให้ได้นะ เพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าเจ้าตัวรู้หรือยังนะ แต่ว่าบอกเลยว่าคลิปเนี่ยพี่จัดหนักจัดเต็มแน่นอน เพราะว่าพี่ได้เตรียม Robux ถึง หมื่น Robux เลยเว้ยคุณผู้ชมกะเซอร์ไพรส์เต็มที่เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะทำการทักเฟซน้องคิวไปดีกว่า ให้น้องคิวเข้ามาเล่นนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะว่างเล่นหรือเปล่านะ
A few moments later.
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้พี่ก็มาอยู่ที่หน้าเฟซนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องคิวออนไลน์อยู่นะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดแล้วนะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าดึกมากนะ จริงๆ น้องคิวอาจจะหลับแล้วหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้วันเสาร์พี่เชื่อว่าน้องคิวยังไม่นอนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ก็กดไลค์ไปรัวๆก่อนเลย แล้วไม่ยอมอ่านไงตรงนี้ติดเมินนะ เอาเป็นว่าถ้าไม่อ่านเดี๋ยวพี่จะลองพิมพ์ไปแล้วกันเผื่อน้องมันปิดการแจ้งเตือนหรือเปล่าไอ้นี่มันชอบปิดการแจ้งเตือนด้วย เฮ้ยกดไลค์มาแล้วว่ะกำลังจะพิมพ์เลยน้องคิวฟันนี่ส่งไปน้องคิวฟัน <laughs> อ่า <laughs> ไม่ต่อด้วยนะนึกว่าจะต่อคำให้นะว่างเปล่าคิว แป๊บมีอะไรพี่พี่มีเซอร์ไพรส์เอาดีอยากรู้ไหมว่าอะไรอยากดิพี่งั้นเอ็งเข้า Discord พี่มาเลยดิสนี้เลยน้องแล้วพี่จะส่ง Discord มันทำไมวะมันก็มีอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไรส่งไปแล้วโอเคคำพูดประจำไอ้นี่รู้งานรู้มือนะ <laughs> ทุกคลิปต้องมีแปะลิงก์ Discord ใครอยากเข้ามาก็เข้ามาได้นะทุกคนส่วนกิจกรรมพี่ก็จะพยายามทำกิจกรรมใน Discord เยอะๆนะเท่าที่พี่จะหามาแจกได้
A few moments later.
สวัสดีครับน้องคิว
สวัสดีครับพี่ชาย
ไม่ได้เล่นกันต้องนานเอ็งหายไปไหนมา
ติดเรียนครับ
ใช่เปล่าติดเรียนหรือติด
เรียนนะ
<laughs> ติดเหลือง <laughs> เอ้ยไม่ไม่ใช่ครับ
อุ้ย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 ฟันพี่หรือเปล่า
เอ้ย เออคิวที่เองให้พี่ไปวาดรูปมาให้อ่ะแบบว่าให้วาดรูปแล้วก็มาทำเสื้อเองเองเห็นเสื้อหรือยัง
เสื้อเหรอ
ก็ที่เองบอกว่าพี่เอาเอารูปผมไปทำเสื้อเลยรูปเองสมัยเด็กอ่ะจำได้ปะ
อ๋อเสื้อนั้นผมซื้อมาแล้ว
เฮ้ย
โคตรจ้าบ
เห็นแล้วเหรอ
เออดิโคตรจ้าบอ่ะ
แล้วเราได้ใส่มาหรือเปล่า
ใส่เดี๋ยวใส่เข้าไปพี่อยู่เซิร์ฟบีใช่ปะล่ะ
ใช่ครับน้องเองเข้าเซิร์ฟวีพี่มาเลยพี่บอกเลยว่าวันเนี้ยพี่มีเซอร์ไพรส์ให้เอง
โอเคโอเค จัดไปพี่ชายนายเจล
เองรู้เปล่าเซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์อะไรเหรอ
ไม่บอกครับน้องเอาเป็นว่าเองไม่ต้องรู้หรอกเองเข้าเซิร์ฟวีพี่มาอย่าพูดพร่ำทำเพลงเข้ามาเลยเข้ามายัง
แป๊บนึงกำลังวิ่งไปพี่เข้ามาละ
เอา เอาเข้ามาแล้วเหรอ ยิบ
มาละมาละ
อุ้ยมาแล้วว่ะ เย้โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแต่งตัวเล็กอ่ะอุ้ยแล้วใส่เสื้อโอ้โหมายืนมายืนข้างหน้าดิมายืนข้างหน้าดิน้องเย้อย่างเท่อะแบบว่าฉบับจิ๋วนะแต่ว่ามันเดี๋ยวพี่ลองยืนดิโอ้ทำไมเองยืนแล้วมันไม่เห็นคำคมที่เองคิดอ่ะโอ้จบเลย
โอ้ยไม่เป็นไรพี่เห็นเห็นแค่รูปหน้าผมมันก็เฟี้ยวละ
เอ้ยเอาดีเดี๋ยวดูข้างหลังดิเห็นปะอุ้ยเห็นนะเพราะว่าข้างหลังยังเห็นอยู่นะครับแต่ถ้าใครเป็นตัวเล็กแบบน้องคิวนะต้องบอกว่ามันจะไม่เห็นคำข้างล่างนะคำนี้มันเท่มากฟันกูเหลือง
เออ เห็นครับเห็น มึงเครื่องกูเหรอ
<laughs> ก็อย่างที่พี่บอกนะผมก็ราคาอยู่แค่สิบ Robux เท่านั้นอันนี้เป็นงานวาดมือสดเลยนะเนี่ยนี่เห็นไหมครับผมสีทองจริงๆรูปต้นฉบับนี่ก็คือไม่ไม่มีผมนะก็คือหัวโล้นใช่ปะ <laughs> ไม่โล้นไม่โล้นผมผมสั้น
ไม่ใช่ครับ ผมดำครับผมดำครับเออ
อ๋อผมผมดำผมสั้นนะแต่เดี๋ยวผมทองนะตาม request เลยนะเนี่ยจัดให้ตามคำขอนะน้องคิวบอกเอาผมสีทองพี่ก็จัดให้แล้วก็ส่วนฟันหล่อๆเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ย
ใช่ครับ
หล่อสองซีกนะเนี่ยอันนี้ชีวิตจริงก็สองซีกจริงไหมจริงใช่ไหมน้อง
ไม่จริงครับไม่ไม่มีนะครับ
จริงครับน้องเดี๋ยวพี่เอารูปพี่เอาขึ้นรูปไปดูเลยเดี๋ยวรูปนี้
ไม่จริงครับ โอ้โห ไปก็สรรสรรหาตัดต่อโอ้โห
รูปจริงครับไม่ได้ตัดต่อ
แล้วแล้วเด็กก็เชื่ออีกทีเนี้ย
คิวฟันหล่อ หยอกหยอกหยอกพี่หยอกเล่นนะครับน้องคิวก็ฟันครบสามสิบสองซี่ใช่ไหมน้องหรือว่าเหลือสามสิบ
ใช่ครับไม่ฟันผมมาครบแต่แต่พี่เนี่ยไม่ครบสามสิบสองนะ
อ่ารู้ได้ไงนาง
พี่มีสามสิบเอ็ดไงโดนโดนผมต่อยไปซี่หนึ่งอะ
โอ้โหดูปากมันแซบเดี๋ยวอดเซอร์ไพรส์
สรุปพี่เซอร์ไพรส์เลยเนี่ยพี่ฉลองเก้าแสน sub เหรอ
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ยังไม่ใช่เอาเป็นว่านั่งนั่งลงก่อนมาน้องเข้าเรื่องเลยเว้ยน้องพี่ต้องบอกนะว่าพี่อ่ะได้ทำการเตรียม Robux มาทั้งหมด หนึ่งหมื่น Robux
เฮ้ยเป็นหมื่นเลยเหรอพี่
เออเป็นหมื่นเลยให้พี่พูดตรงๆเลยไหมว่าเซอร์ไพรส์อะไร
ผมอยากลุ้นนะเดี๋ยว
ไม่ต้องลุ้นหรอกมั้งอยากลุ้นหรอลุ้นพี่ไปบอกนะ
อ่างั้นงั้นงั้นบอกเลยก็ได้พี่เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
พี่จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเองเว้ยคิวก็คือวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาพี่ไม่ได้อยู่เซอร์ไพรส์เองไงแค่พิมพ์ไปบอกเองในเฟซเฉยๆอ่ะแต่ว่าพี่ไม่ได้ให้ของขวัญอะไรเองเลยนี่ก็ผ่านมาเดือนนึงแล้วอ่ะพี่ อยากเซอร์ไพรส์ย้อนหลังได้ไหม
ได้เสมอพี่หนึ่งเดือนห้าวันนะไม่ใช่เดือนหนึ่งอ่ะแกน้อยอยู่
หรือหรือ เออ หรือว่าน้องชายไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ออกเลยก็ได้
อยากได้ครับอยากอยากได้ครับอยากได้ครับ
เดี๋ยวพี่พี่พี่กดออกเกมตอนนี้ยังทันนะโอเคเดี๋ยวพี่กดออกเลยแล้วกัน
ใช่ ไปไปกันแล้วไง
หยอกหยอกหยอกหนึ่งหมื่น Robux พี่อ่ะไม่สามารถให้ Robux ได้เว้ยเพราะว่ามันอยู่ในตัวพี่เอาเป็นว่าเองมีผลถาวรอะไรที่เองอยากได้หรือเปล่าหรือว่าเกมฮง game pass หรือว่าจะเป็น map อื่นก็ได้นะแต่ว่าได้ทุก
โอ้ย
map เลยอ่ะแล้วแต่เองเลยเองอยากได้อะไร
เอาดีถ้าเอาตรงๆก็อืมจากใจนะพี่ผมก็น่าจะต้องเอาแบบนี้แหละแต่ว่า
อ่ะได้
ผมอ่ะมีผลผลเยอะละผลแบบผลโหดเยอะละแต่ผมยังไม่มีผลที่แพงที่สุดเลยดิ
เฮ้ยผลอะไรวะแพงที่สุดไหนดูดิไหนวะผลที่แพงที่สุดอย่าบอกนะคิสึเนะเอาดีน้องไหนดูดิกี่ Robux สี่พัน Robux เอาดีไอ้นี่เล่นเล่นเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยนะราคาเห็นบอกว่ามีหมื่น Robux แม่งเอาใหญ่
แน่นอนครับพี่มาเล่นสไปซ์ผมหลังหนึ่งเดือนอ่ะก็ต้องเอาจัดเต็มข้อลอกเต็มแข้งสักหน่อย
ได้ครับน้องไม่มีปัญหาหรอกแค่นี้จิบจิบเพราะว่าถ้าน้องอยากได้คิสึเนะพี่ให้ตอนนี้ยังได้เลยนะ
เฮ้ยเอาดีพี่ให้ผมง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เอออยากได้อะไรอีกไหมอะอยากได้อะไรอีกไหมบอกมาเลย
เอาอันเดียวพอแล้วพี่
เอาอีกสักอันไหม game pass มีครบยัง
อีกก็ เกมพาร์ทมีครบแล้วพี่
อุ้ยที่หาผลก็มีแล้วเหรอ
ที่หาผลยังไม่มีครับพี่จะให้ผมเลยเหรอ
อุ้ย อยากได้ปะล่ะ
ไม่เป็นไรพี่เอาแค่คิดเน้นนั่นแหละแพงละ
โอ้ยไอ้นี่ไม่โลภมากนะเมื่อกี้ลองใจดูเฉยๆโอ้ย อันนี้ตอบดีเดี๋ยวมีรางวัลเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะครับคิสึเนะพี่ต้องบอกว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าพี่มีผลถาวรอยู่ในตัวด้วยไหนดูครับว่ามีผลอะไรบ้างนะนี่ครับคิสึเนะพี่มีเหลืออีกต้องสี่ผลนะให้ตอนนี้ก็ยังได้แล้วก็เองฟังนะมีผลเสือผลช้างผลทีเล็กผลประตูผลพระผล spin rocket แล้วก็ที่เพิ่มผล
โอ้โห
game pass หาผลก็มีให้ได้หมดเลยเอาอะไรเปล่า
อุ้ย โคตรรวยเอาแค่คิดซีเนนนี่แหละดีละผมไม่โลภมากกันเลยเดี๋ยวลาบหมดเพราะผมกินแซ่บ
เอ้ยกินแซบเลยเหรอ
เออ
แกมแกมตุ๋ยเลยวะไอ้เงี้ย
แน่นอน
เอาแค่ผลเดียวเองไม่เอาอย่างอื่นแล้วนะ
ไม่เอาแล้วพี่
โอเคถือว่าเองตัดสินใจแล้วงั้นเข้าเรื่องเลยถ้าพี่ให้ผลเองตอนเนี้ยก็ให้ได้แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันจะง่ายไปงั้นพี่จะให้เองทำทั้งหมดสี่ภารกิจเว้ยเองพร้อมเปล่า
ได้เสมอพี่สี่ภารกิจเลยเหรอ
เออแต่ถ้าเองทำไม่ได้นะหรือว่าแพ้แม้แต่ภารกิจเดียวพี่ถือว่าเองอดเลยนะ
ได้พี่
เริ่มกันที่ภารกิจแรกเลยน้องตามพี่มา นี่ครับน้องเห็นไหมอะไรข้างหลังน่ะ
โอ้ยพี่ที่คนเขาไม่ชอบกันนี่หว่าพี่ตรงเนี้ยเขาบอกมีแต่เกลือ
เฮ้ย โอ้โหดูปากกิจกรรมแรกเลยน้องก็คือแข่งสุ่มผลให้ได้ราคาดีกว่าพี่เชื่อไหมน้องจะผลกากหรือไม่กากพี่ไม่รู้แต่ว่าเองต้องผลที่มีราคาแพงกว่าพี่อ่ะถ้าเองผ่านภารกิจนี้ได้ภารกิจที่สองตามมาแน่นอน
โอ้ยเอาดี
เอางี้ดีกว่าผ่านหนึ่งภารกิจเอาไปเพิ่มหนึ่งร้อย
แบบนี้
Robux
โอ้ยพร้อมครับพร้อม
ถ้าเองพร้อมแล้วเองมาสุ่มพร้อมพี่เลยมามามาภารกิจแรกนะผมสุ่มผลเดี๋ยวกดพร้อมกันนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่จะนับสามสอง หนึ่งกดสุ่มเลยน้องไป หุยโอ้โห
อุ้ย
เอาดีผลอะไรน้อง
เอางี้เอางี้พี่พี่ผมให้โอกาสพี่จะชูก่อนหรือให้ผมชูก่อน
ชูพร้อมกันดีกว่า
โอเคงั้นพี่นับเลย
สามสองอย่าเพิ่งพี่บอกเลยนะว่าเองเสร็จพี่แน่จบเลยคลิปคลิปนี้จบเลยอันนี้สาระ
เอาดี ไม่จบหรอกครับก็ก็รอดู
เอาดิถ้าเองได้มากกว่าพี่ก็เอาไปเลยหนึ่งร้อย Robux นะที่พี่บอก
โอเคครับ
สามสอง หนึ่งเริ่มปุ๊บโอ้ย เอาดี
เออดูดูอ่ะดูดูดู ดูดูดู
โอ้ดู หุ้ยสาระไว้นี่โมจิเลยเหรอ
เออเดี๋ยว
เฮ้ยโยนได้ด้วยไอ้นี่เล่นโปเปล่าโปล็อกผลมาเนี่ย
มีป่านนี้ผมคิดเสน่ห์เต็มตัวแล้ว
โอ้โหอุตส่าห์ได้ผล dark คิดว่าแพงซะแล้วโอ้โหเจอโอ้โหไอ้นี่มันมากับดวงเว้ยนี่มันมากับดวงจริง
โอ้ยวันนี้ เออวันนี้ดวงมาเว้ยวันนี้ดวงมาเว้ย
แต่ที่แน่ๆมึงเจอกูแน่กูบิดผลเข้าคลังกูแล้วไปแล้วจ้าได้แล้วสองผลเชียว
ไม่เป็นไรครับเราเอาคิดเสน่ห์อ่ะเชล
โอเคน้องภารกิจแรกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการแข่งกันสุ่มผลนะก็คือน้องคิวได้ผลที่ดีกว่าพี่นะถือว่าเองผ่านภารกิจนี้ไปต่อไปครับน้องภารกิจที่สองตามพี่มาครับผม
โอ้ยเอาดี
มาที่ท่าเรือแล้วไปกันที่โลกสามเว้ยเอาเอาเอาจมน้ำจมน้ำ
เอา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 
เอาเอ้ยไปก่อนครับไม่จมนะครับผม
เอา เอาดีพี่พาผมมาโลกสามนี้ภารกิจอะไรเนี่ย
โอ้ภารกิจนี้ง่ายพี่บอกเลยว่าใครๆก็ชอบเพราะว่าได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ค่าหัวสำหรับคนที่ค่าหัวน้อยๆนะ
แล้วผมจะได้ไหมเนี่ย
อี เอ็กซ์ พีด้วยได้ได้แน่นอนได้ mastery อ๋อค่าหัวเองไม่ได้ครับน้องค่าหัวเองจะ
โอ้ย ค่าหัวนะ
สามสิบ เอ็ม แล้วเองแอคอะไรอ่ะ
โอ้โทษที
ภารกิจที่สองนะเกียวก็คือพี่จะให้เองตีบอสทั้งหมดในโลกสามเฉพาะบอสที่เสกได้โอเคป่ะ
โอ้ย
บอสที่เสกได้ก็น่าจะมีประมาณแค่เจ็ดตัวเท่านั้น
เกะ กี่นาทีอะพี่
ภายในสิบนาที
โหสิบนาทีผมขี่เรือก็ไปห้านาทีแล้วพี่เอ้ยแต่พี่ต้องช่วยผมนะเพราะผมไม่มีผลประตูอะ
ได้เดี๋ยวพี่พาเองไปทุกเกาะเลยที่มีบอสนะแต่เองต้องบอกพี่ด้วยนะว่าชื่อเกาะอะไรเพราะว่าพี่ก็จำไม่ได้โทษที
โอ้โหแต่ถ้าแบบนี้พี่พาผมไปผิดเกาะเสียเวลาผมดิ
ไม่รู้ไงก็พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่รู้ชื่อเกาะถือว่าอยู่ในกติกานะครับถ้าไม่ทันก็ตามนั้นพี่บอกไปแล้ว
ได้เลยครับ
เองพร้อมหรือยังอ่ะ
พร้อมอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวพี่ทำการเสกบอสก่อนนะน้องมามันใช้
โอเคครับ
Robux อยู่ที่ประมาณห้าสิบ Robux มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนี่ครับทำให้บอสเกิดใหม่นะผมเดี๋ยวเราทำการกดซื้อเลยแล้วกันนี่ครับซื้อเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเสกบอสขึ้นมานะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าบอสที่เสกได้ก็จะมีประมาณ หกเจ็ด ตัวนะเดี๋ยวเรายังไม่ทำการจับเวลานะเดี๋ยวเราจะไปกันที่หน้าบอสตัวแรกตามมาเลยคิว
จัดไป
นี่ครับบอสตัวแรกนะผมบอส stone นะให้พี่จับเวลาแล้วบอกนะคิวพร้อมยังน้อง
พร้อมแล้วพี่
แล้วเองจะใช้ผลอะไรในการฟาร์มเนี่ยไหนพี่ดูดิผลแสงเหรอเองไหวเหรอไม่ไม่ใช่ผลพงผลพาเหรอ
ใช่ครับ ไม่มีอะดิพี่
โอ้โหแล้วผลแสงจะไหวไหมเนี่ย
จะลองดู
เองพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพี่
ถ้าเองพร้อมแล้วพี่จะจับเวลาในสามสอง หนึ่ง เริ่มเลยครับน้องตอนนี้พี่จับเวลาแล้วอุ้ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะไหวไหมน้องต้องให้พี่ช่วยไหมเนี่ย
บอสหาย
นี่บอสอยู่ข้างหลังครับน้องอุ้ยอุ้ยโอ้โห combo มาเต็มอันนี้เล่นสายอะไรเนี่ยสายผลหรือสายดาบเนี่ย
สายผลครับ
เฮ้ยสายผลเหรอทำไมไวจังอ่ะไอ้นี่แปลกๆนะแปลกๆนะ skill โดนทุกดอกเลยเหรอ
ร้อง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 
ให้พี่ช่วยหรือเปล่า
ช่วยก็ดีพี่
อ่ะได้ได้ได้ถือว่าช่วยเด็กมาหน่อยละกันเดี๋ยวกลัวมันเด็กมันจะทำไม่ทันอ่ะเนาะเอางี้เดี๋ยวพี่ช่วยแบบว่าใช้ปืนยิงแล้วกัน damage ยี่สิบสามสิบละ
เพื่ออะไรเนี่ยอันนี้
อ่ะหยอกหยอกหยอกอ่ะเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยเอาหมัดต่อยแล้วกันนี่อุ้ยอุ้ยไวอยู่นะไวอยู่นะ
ครับไปครับไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยล้านเลยแล้วกันเออ
ไปพี่ไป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 
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบอสตัวแรก
ไปเกาะเต่าไปเกาะเต่าไปเกาะเต่าไปคาเฟ่ไปคาเฟ่
ไหนคาเฟ่ไหนวะคาเฟ่คือไหนคฤหาสน์เตาไป
เม็ดเออไป
เออไปไปไปครับต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะเหลือแปดนาทีกว่าคิวอุ้ยแล้วบอสช้างเหรอยังไหวปะเนี่ยบอสตัวที่สองอุ้ยแล้วไม่คิวเงียบจังอ่ะไม่พงไม่พูดเลยอ่ะน้อง
ไอตัวนี้ยากด้วยเดี๋ยว เมมครับเมมเมมจังหวะนี้ต้องเมม
งั้นเดี๋ยวเลือดครึ่งหลอดพี่ช่วยแล้วกันเดี๋ยวพี่ขอดูฝีมือเองก่อนแล้วกันไหวก็เปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยคิวเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วเหรอไหวปะน่ะคิวตายเองนะพี่ไม่รู้นะข้างหัวรถอ่ะอุ้ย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 
โอเค ไม่เป็นไรครับยอมยอมข้างหัวรถครับเอาให้มันตายไปที่สุด
อุ้ยเพื่อผล อุ้ยเพื่อผลคิสึเนะเอาสุดเลยนะมามามาเดี๋ยวพี่ช่วยดีกว่าแบบสงสารไก่ว่ะพี่คอยยิงหนังสติ๊กนี่ครับอุ้ย
โอ้โหอันนี้อันนี้ช่วยอะไรครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันอันนี้ช่วยหรือก่อกวนครับ
damage
หูไปอย่างไกล
<laughs> damage พันหนึ่ง damage พันหนึ่งนะเว้ยอ่ะช่วยอีกช่วยอีกนี่เป็นไงช่วยอีก โอ้ยโอ้ยนัดละ
ช่วยได้เยอะเลยพี่
นัดละร้อยกว่าอุ้ยอุ้ยไหวป่ะไหวป่ะไหวป่ะนี่มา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 เดี๋ยวพี่ช่วยแบบแบบไวๆเลยแล้วกันใส่
อุ้ยอุ้ยกูจะตาย
combo combo ให้ใส่ combo combo ให้โดนไปเจ็ดพัน
โอ้จะตาย
พี่เล่นสายผลเอาคิวตายอ่ะเดี๋ยวพี่รับรับสารต่อให้มามามา
โอ้ยตาย
เอ้ย อุ้ยอ้าวพี่ตายคิวเลือดมันรีพี่ไม่รู้นะ <laughs> คิวฆ่าได้ปะน่ะ
เฮ้ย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 
เลือดมันรีพี่ไม่รู้นะเว้ยเลือดมันรีปะ
ยังยังยัง
โอ้ยไหวชิวไหวชิวไหวชิวอ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมไปก่อนไหนต่อ
ไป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  เกาะเกาะเอ่อแมนชั่นไฮด้าไฮด้า
ไฮด้าเตาก่อนดีปะตอนนี้บอสสองตัวล่อเวลาไปสามนาทีกว่าทันไหมเนี่ย
ไฮด้าไฮด้า ไม่ผมเก็บบอสที่โหดที่สุดไปละ
โอ้ยพี่พี่ทำ damage ไปสามพันพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่จริงๆปกติพี่จะไม่ช่วยนะแต่เห็นเป็นน้องคิว
อุ้ย หายตัวตัดกิโลอุ้ยเอาเอาเอาเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเอาเหลี่ยมโอ้ยอันนี้ได้เหรอครับอันนี้ได้เหรออันนี้ได้เหรอ
ไปเอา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 พี่กดผิดกดผิด เฮ้ยกดผิดจะเมื่อกี้จะใช้
เฮ้ย อันนี้ต้องหยุดเวลาหรือเปล่าครับอันนี้
อันนี้อันนี้
อันนี้เหลี่ยมแล้วโอ้โห
ไม่เมื่อกี้จะใช้ skill ช่วยไงพี่เล่นสายผลเนี่ยอ่ะดูเนี่ยเล่นเล่นสายผลจริงกดผิดไงกดผิด skill โทษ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 
อันอันนี้ไม่นับนะครับอันนี้ไม่นับนะครับ
ไอ้ด้า เอ้ยดับอยู่เวลามันไม่หยุดอะโทษที
เฮ้ยเหลี่ยมเฮ้ย
อ่าเดี๋ยวพี่ช่วยตีพี่ช่วยตีมามามานี่พี่ช่วยตีแป๊บเดียวโอ้โหเห็นปะแป๊บเดียว
เมื่อกี้แบบเสียเวลาไปครึ่งชั่วโมงอะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้
โอ้โหอันนี้เวอร์อันนี้เวอร์จัดอันนี้เวอร์จัดเวอร์แบบนี้เดี๋ยวเรียมอีกรอบเลย
อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เหลี่ยมเหลี่ยมเกินพิกัดนะครับ
ไหว ไหวไหมน้องไหวไหมน้องไหวไหมน้องพี่ช่วยเนี่ยโอ้โหไม่น่าเหลี่ยมเลยอะผมต้องมาช่วยไก่เนี่ย แตกนี่เรียบร้อยครับ
ไปเกาะเค้ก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 เกาะไอศกรีม
บอสตัวที่สามเกาะเค้กเจอแล้วไปครับ
ไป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 
เหลือเวลาอีกห้าทีกว่าคิวเพิ่งผ่านไปครึ่งทางเองอันนี้บอสอะไรเนี่ยบิ๊กมัมหรือเปล่า
บิ๊กมัมบิ๊กมัม
ได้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 อยู่ไหนวะโอ้โหแล้วบอกเลยว่าบิ๊กมัมนี่เป็นบอสตัวที่โหดที่สุดเลยป่ะที่เสกได้อะ
ใช่ใช่ใช่
เล็งจะทันเหรอเนี่ย
ก็ลองดู
แต่พี่เหลี่ยมได้ปะพี่เหลี่ยมได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอันนี้อันนี้เหลี่ยมเหลี่ยมนับฟาวนะ
อ่ะได้ได้ไม่เหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยตีละกันบอสตัวที่สี่โอ้โหอันนี้มันล่อบอสตัวสุดท้ายเลยอ่ะไหวปะเนี่ยบอสตัวโหดด้วยเหลือบอสกากๆไว้ไว้ที่หลังนี่ว่าอันนี้ฉลาดถือว่าฉลาดอยู่นะ
แน่นอนครับ
แต่ติดอย่างเดียวครับ
ไม่เหลืองครับ
อะไรมันยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะร้อนตัวอะไรอ่ะ
อะไรครับก็พูดดักไว้ก่อน
อ๋อพูดดักไว้ก่อนมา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 ชิวไหมเนี่ยโอ้ชิวจัดเลย
ช่วยด่วนเลยตะลือตกบ้าน
โอ้ก็ช่วยตลอดแหละครับน้องเนี่ยดูดิทำ damage ไปต้องหกร้อยเนี่ย
โอ้โหเยอะจริง
<laughs> เอาแปดพันแล้วนี่เป็นไงเป็นไง damage แรงปะล่ะดูดิเนี่ยเป็นไงแรงปะล่ะเนี่ยแรงไหม แรงไหมล่ะเนี่ยเฮ้ยคิวพี่กด skill V อ่ะกดได้ปะ
อย่าอย่ากดจริงด้วยกดจริงด้วย
เฮ้ยหยอกเล่นแค่นี้กดเลยเหรอ
อันนี้คือการมาเซอร์ไพรส์หรือว่าอันนี้มาแกล้งครับ
เซอร์ไพรส์ดิมาแกล้งอะไรล่ะโหแต่คนเรามันได้ของง่ายไปมันก็ไม่ดีไงต้องมีอุปสรรคนิดหน่อย
อันนี้ก็ถูก
อุ้ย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 แป๊บเดียวนะครับบิ๊กมัมจะตายแล้วว่ะถ้าบอสตัวนี้ตายก็เอ้าคิวไหวไหมตายบอสอีกแล้วเหรอค่าหัวลดรัวๆตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเท่าเดิมโดนไปกี่หมื่น
โอ้ยผมตาย โดนไม่ถึงไม่ถึงโดนไปพันกว่า
อุ้ยอ๋อโดนบอสฆ่ามันโดนมันโดนไม่เยอะนี่หว่าลืมไปแต่ถ้าโดนคนฆ่าโอเคงั้นพี่ออก airline เลยละกัน
<laughs> เกินไป
หิวข้าวหัววะน้อง
ใจเย็นพี่เดี๋ยวค่อยให้
โอเคได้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  รู้รู้มือ รู้มือ รู้มือเอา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 คิวเหลี่ยมพี่ไหมอ่ะ
ได้
<laughs> หยอกหยอกเว้ยใจเย็นเย็น airline ก่อน airline ก่อน airline ก่อนเร็ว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 ดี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 เวลาเหลือไม่มากนะอย่าติดเล่นนะอุ้ยจบเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไปพี่ไปกอบบอสกิโลไปกอบบอสกิโล
บอสตัวที่สี่จบไปบอสกิโลก่อนไหนอ่ะกินทีเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เออเออใช่ใช่
ใช่ป่ะ เออกินทีเออ
ใช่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 
ใช่ครับผมแล้วตอนนี้เหลือเวลาแค่สองนาทีสี่สิบแปดวิบอสตัวที่ห้าเองจะไหวไหมเนี่ย
เข้าทางไหนวะเข้าทางไหนวะเข้าทางไหนวะ
ทางนี้ไงทางตรงๆเนี่ยเองไปไหนอ่ะทางที่พี่พาวามาเลย
เอาเหรอ
เอาไปช่วยเร็วๆเร็วๆสองนาทีกว่าสองนาทีครึ่งอ่ะเร็ว
เหลือกี่นาทีนะพี่ โอ้ my god โอ้ไม่ทันแน่เลย
เร็วๆดิพี่ช่วยอยู่เนี่ยโอ้โหคิวเร็วเร็วเร็วคิวไหวไหมคิวคิว skill ให้โดนดิคิว คิวอย่าติดเล่นดิ
พี่เอา airline ออกนะเหลี่ยมนะ
ไม่ไม่ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม ช่วยอยู่เนี่ยเร็วๆพี่ทำ damage พี่ทำ damage เยอะทำ damage
<laughs>
โอ้โหทำไมกูต้องมาเหนื่อยช่วยมึงวะเนี่ยน้องมันใช่เรื่องไหม
ไม่ได้ครับใช่ลูกแคนเนี่ย
อ๋อได้ไอ้นี่เอาลูกคงลูกแคนมาอ้างนะเหลือหนึ่งนาทีห้าสิบอยู่ทันไหม
โอ้ยไม่ทัน
เหลือบอสตัวไหนอีกวะลองคิดก่อนดิตอนนี้เหลือบอสตัวไหนอีก
ครบแล้วเปล่าไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ฮะ ใช่หรอแปลกๆนะคาวินดิสอ่ะ
เออ อุ้ยเกินไปตอนนั้นอ่ะ
เอ้าไม่นับหรอไป
คนเขาค่าห้านาทีกว่า
เอาไหวสองคนสองคนไหวไปไปเชื่อพี่ไหวแน่นอนอยู่ไหนวะคาวินดิสคาวินดิสอยู่ไหนก่อนต่ออันนี้แหละ
โอ้ยไปเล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 ย บัญชันบัญชันเออ
อันนี้คือบอสตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่าวะใช่ไหมคนดู
น่าใช่แหละ
ไอ้คิวเหลี่ยมมะเนี่ย
ไม่รู้
ถูกแล้วน้องวันนี้บอสแค่หกตัวมั้ง
อ้าวไม่เกิดครับอุ้ยเกิดเกิด
ฮะ รอ รอไม่เกิดไหนเข้าไปดูดิโอ้เราไม่เกิดคุณผู้ชมครับบอสตัวสุดท้ายเหลืออีกห้าสิบวิถ้าทันพี่ซื้อให้คิซึเนะสองผลเลย
พี่
เอาว่าพี่ซื้อให้สองผลเลยคิสึเนะ
โอ้โห
เอากดผิดไอ
ยังไงก็ไม่ทันพี่ไอตัวเนี้ย
เอากดผิด
โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ คนดู
เอาเอากดผิดอีกแล้วเอาเอา
โอ้ไม่ไม่เข้าอ่ะอุ้ย คนดูดูดิผมโดนเหลี่ยม
คิวเหลือยี่สิบวิทันไหม
โอ้โหเอาอะไรมาทันนะพี่โอ้ยคนดูผมโดนเหลี่ยมอ่ะอันนี้คืออะไรครับ
เก้าแปด เจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่ง
มาดิผลกูไม่ได้ค่าหัวกูได้แล้วกันว่ะ
โอ้ยเอาเอาใจเย็นน้องหมดเวลาแล้วกดก็เป็นตามกดดีโหล
อันนี้เหลี่ยมอะครับอันนี้ผมได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งฆ่าพี่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อนุโลมให้ก็ได้โอ้โหไอ้จะจะล่อฆ่ากูอย่างเดียวเลยฮัลโหลใจเย็นดิเฮ้ยพี่ถามตรงมันมีบอสหกหรือเจ็ด
อันนี้ได้เหรอครับ ไม่รู้ดิพี่เอาจากใจเลยไม่รู้จริง
เฮ้ยน่าจะหกก็ครบแล้วนี่ครบแล้ว
อ้าวใช่เหรออ้าวแบบนี้ผมก็ผ่านดิ
ก็คือเหลือบอสตัวสุดท้ายไงแต่เองไม่ได้ฆ่าไง
โอ้โห
อ่าพี่ถือว่าอนุโลมให้ละกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่โลกสองกันก่อนดีกว่าจริงๆภารกิจนี้พี่จะไม่ให้ผ่านนะแต่ว่า พี่เหลี่ยมเองไปหลายรอบถือว่าให้ผ่านแล้วกัน
จริงครับจริง
มาน้องตอนนี้เราก็กลับมาที่โลกสองนะซึ่งภารกิจที่แล้วพี่ถือว่าอนุโลมให้ผ่านตอนนี้เองผ่านไปแล้วทั้งหมดสองภารกิจนะต่อไปเป็นภารกิจที่สามนะคุณผู้ชม
โอเค จัดไปครับ
ภารกิจที่สามเองอยากรู้ไหมว่าอะไร
อะไรอะพี่
วิ่งแข่ง
วิ่งแข่งไหนอะพี่
เองตามพี่มาเองเห็นสะพานนี้ไหมน้อง
โอเคพี่รู้เรื่องสนามแข่งใช่ไหมเนี่ย
ใครไปถึงเส้นชัยก็คือไปถึงเกาะต้นไม้ก่อนคนนั้นชนะ ใช้ผลหรือว่าใช้
ไม่
skill ดาบใช้ได้หมดเลย
แต่พี่ดูผลผมก่อน
อะไรครับน้องผลเองทำไมผลแสงไงทำไม
พี่พี่รู้ป่ะผลแสงอ่ะมันไม่ได้เร็วที่สุดนะเว้ยเดี๋ยวผมจะโชว์ไม้ตาย
เอาดีผลอะไรน้องมีไม้ตรงไม้ตายด้วยเหรอ
ผมผมไม่รู้ว่าพี่จะเคยเห็นหรือเปล่าไอ้ผลเนี่ย
เฮ้ยผลอะไรอ่ะผลลูฟี่เหรอผลยาง
ใช่ครับ
อุ้ยแล้วกินเลยเหรออุ้ยแล้วกินผลยางแปลกๆนะนี่เล่นปงเล่นโปเล่นบงเล่นบั๊กปะเนี่ย
อะไรพี่ร้องอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ไม่ละก็ไม่ได้ร้องอะไรแล้วให้พี่ใช้ผลอะไรอ่ะใช้ผลอะไรก็ได้เปล่า
อันนี้พี่ร้องหรือเปล่า โอ้เดี๋ยวพี่ใช้คิสึเนะมันจะโกงเกินเอางี้ผมขอให้พี่ใช้ผลเสือได้ปะล่ะ
เอ่อพี่พี่ใช้ผลได้แหละผลประตูอะ
โอ้โหก็เหลี่ยมเกิน
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมเดี๋ยวพี่ขอดูเส้นทางในการเดินหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผลประตูกากเห็นไหมเนี่ยดูดิ ไปไปถึงนะดูดิเห็นปะมันไม่ได้เร็วเลยนะเว้ย
อ๋อ พี่คิดว่าผมไม่เคยใช้ผลประตูเหรอว่ามัน warp ไปได้เหรอพี่ยัง warp ผม
อ่า
warp ไปโลกสามอยู่เลย
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ใช้อ่าผลอะไรนะผลเสือเหรอเองอยากพี่ใช้ผลเสือเหรอ
ใช้ผลเสือไงพี่
อ่ะได้ได้ได้พี่ใช้ผลเสือแล้วอ่ะเปิดใช้งานเรียบร้อยผลเสือมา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 ใครวิ่งไปถึงตรงนั้นก่อนน่ะเห็นไหมเห็นเส้นชัยปะก็คือเกาะต้นไม้อ่ะตีนใครไปแตะเกาะต้นไม้ก่อนคนนั้นก็ชนะเลย
ไม่พี่แต่ว่าตอนเนี้ยผมว่าระยะทางมันใกล้ไปเว้ยพี่มาเริ่มตรงนี้กับผมดีกว่ามา
ตรงไหน
อ่าตรงนี้ตรงนี้ผมอ่ะพี่เห็นต้นไม้ปะเห็นต้นไม้ปะ
โหแต่ ตรง ตรงไหนตอนนี้โอเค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 มายืนเท่ากันไหมขอยืนเท่ากันก็พอแค่นั้นแหละรอบเดียวนะไม่อ้างนะน้องพร้อม
รอบเดียวอะพี่
ใช่ใช่เอ็งพร้อมหรือยังอ่ะน้องชาย
พี่ก็นับเลย
อ่ะได้พี่นับปุ๊บถือว่าเริ่มเลยนะ
โอเคครับ
สามสองหนึ่งเริ่มเลยน้อง คิวอยู่ไหนอะน้อง
ถึงแล้วพี่ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้าวันแล้วกูมาเกิดคาเฟ่เอ้าไอคิวเล่นโปรฮัลโหล
โปรอะไรครับไม่ได้โปรครับ
อ่ะแน่แน่จริงถ่ายถ่ายหน้าจอตัวเองมาเลย
ได้อ่ะมาเริ่มใหม่ก็ได้มา
อัดคลิปด้วยอัดคลิปหน้าจอตัวเองเลย
ได้ครับแต่อันนี้คนรู้น้อยมากเลยนะ
อ่าถือว่าให้เองชนะก็ได้แต่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ดูจอเลยไหนขอดูดิไหนเดี๋ยวพี่กดหาคีดูดิอ่ะ
อุ้ย ได้ครับได้ ได้ครับอ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมแชร์จอ
สาม อ่ะได้พี่เองแชร์จอมาอยากดูว่ะ
เห็นไหมครับ
เห็นคำน้องไหนอุ้ยแล้วเกาะต้นไม้หายไปไหนอ่ะแปลกๆนะนี่เล่นโปรหรือเปล่าอ่ะ
อะไรครับปรับภาพ
ไหนไหนปรับภาพสูงดิเอาปรับภาพสูงดิเออพร้อมยัง
นี่นะครับ
สาม
พร้อมครับ
สองหนึ่งไหนโชว์ดิ เฮ้ยอู้อู้ เชี่ยยังไวเอาดี
โหลครับอันนี้ก็รู้มือแล้วนะครับ
รู้ว่าตอนตอนแรกอ่ะพี่ไป set spawn ตรงนั้นเว้ยแล้วพี่แบบกากด reset แม่งกูกด reset ปุ๊บแม่งเกิดคาเฟ่โอ้โหกาจะเหลี่ยม โอ้โหไอ้ไอ้นี่เสียเสียระบบจัดเลยอ่ะดูดิมันเล่นโกงนะครับอันนี้ถือว่าเป็น bug หรือเปล่าถ้าคนดูบอกเป็น bug ทวงผลคืนได้ไหมน่ะ
ไม่ครับ ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับเพราะว่าพี่พี่ไม่ได้ห้ามเล่นบักครับ
อ่าได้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 ให้ก็ได้วะแต่แต่สูตรนี้โกงจริงเองสอนพี่บ้างได้ปะ
ไม่เอางี้ถ้าพี่อยากรู้อะถ้าคนดูกดไลค์คลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปสอนในคลิปช็อต
เฮ้ยได้ครับน้องกดไลค์กันเยอะๆนะทุกคนขอให้ครบประมาณสัก สองพัน ไลค์ก็เพียงพอแล้วจัดให้พี่หน่อยนะกดไลค์ใช่ไหมน้องคิว
ใช่ครับ
แล้วก็กดติดตามด้วยนะผมกดแชร์คลิปนี้ด้วย
ทุกคนต้องทำทุกอย่างนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาสอนทริค
เอาละครับคุณผู้ชมภารกิจที่สามก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็คือพี่ให้ผ่านนะมาถึงจนได้นะผมสำหรับภารกิจสุดท้ายภารกิจที่สี่ไว้คิว
อะไรอะพี่
พี วี พี กับพี่
เอาดี
ถ้าเองชนะเองได้เลยผลคิสึเนะพี่พร้อมให้
เฮ้ยเอาดีพี่กี่วินนะ
โอ้ยเกมเดียวเลยค่าหัวสามสิบองสามสิบ เอ็ม ก็มาเหอะยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเนี่ย
พี่รู้ป่ะผลที่ผมเล่นแล้วผมคิดว่าโหดที่สุดอะ
กะ ผลอะไรน้องผลเสียงเอาดีไอ้นี่มันตุนผลเสียงไปเยอะนะเนี่ยขนาดไม่มีถาวรอุ้ยมันกินโชว์เลยเหรอตุนไว้กี่ผลเนี่ย
โอ้ยเป็นร้อยอะพี่
โอ้เป็นร้อยที่เก็บผลมีผลเดียวจะรู้อ่ะมาน้องเองพร้อมยังอ่ะ
พร้อมเสมอ
แล้วเองให้พี่ใช้ผลอะไร
ได้หมดเลยพี่พี่จะใช้ผลอะไรก็ได้ผมไม่กลัวพี่หรอก
ได้งั้นพี่ใช้ผลที่พี่ถนัดที่สุดก็คือผลเสือนะอย่าร้องแล้วกัน
พี่น่าผมเสือที่สุดเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยกลัวจังเลย
อ่าได้ปากแซบอย่างนี้พี่ชอบอ่ะน้องชาย
เปิดเผาได้ไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เปิดไม่เปิด
อ้าวพี่กลัวเหรอทำมาทำไมอะถ้างั้นอะ
เออ โอ้ยเอาก็วัดฝีมือไม่หรอก็เก่งไม่ใช่หรอเปิดเผาไหมอ่ะ
อ้าวก็ผมทำมาไง
เอาพี่ก็ทำมาเหมือนกันแต่แต่ไม่เปิดเผานะขอแค่นี้แหละ
โอเคครับโอเค
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งมาเริ่มเลย เดี๋ยวเด็กมันจะล่องอะเดี๋ยวเนี่ยอุ้ย เด็กมันจะล่องอะเดี๋ยวไหวหรือเปล่าอ่ะไหวหรือเปล่าโดนไปสองพันแล้วน่ะ อู้สามพันไหวไหมล่ะนี่ยังไม่กด skill Z เลยนะเนี่ยอุ้ย ขอ พ่อโดนไปอีกก่อนเนี่ยคิวเอง skill ใส่พี่จริงเหรอ น้ำเห็นไม่ลดเลยน้อง ไหวไหมไหวไหมพี่ถามอุ้ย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  ไอเคียว เย็นได้เย็นน้องชาย ไปไหนแล้วนะอุ้ย มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคิวทำไมเงียบจังอ่ะน้องแม่เข้าหลังเหรอ
เมมครับเมมครับเมมครับ
แม่เข้าหลังเหรอตอนเที่ยงคืนอ่ะฮะ มาดิ นี่เมมแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีเข้าหลังหรอกครับ
ห้ามกดเผานะครับแมวนะอุ้ยอุ้ย อุ้ยหน้ามืดแล้วเหรออุ้ย ชิบหายละ สามสิบ เอ็ม จริงมะเนี่ยคิวสาระเลย
แน่นอน
นี่สามสิบ เอ็ม หมดเนี่ยอุ้ยอุ้ยอะไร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 อ่ะโทษทีโทษทีโทษที อุ้ย
อุ้ยจะตาย
ปล่อย skill ปุ๊บโดนมาอุ้ยเกือบโดน เกือบโดน
พี่ผมกดผิดพี่ผมกดผิด
ตายเฮ้ยเอาไม่ตายเฮ้ยไอโอคิวเหลี่ยมโอ้ดูดิ
พี่ผมกดผิดผมกดเปิดเผา ไม่
เฮีย
ไม่ไม่ได้เหลี่ยมครับอันนี้กดผิดครับอันนี้กดผิดครับ
ทุกคนครับอันนี้ อันนี้มันข้ออ้างข้ออ้างนะผมของคนจะตายเพราะแล้วมันก็จะบอกว่าเล่น reset ใหม่พี่เริ่มใหม่เริ่มใหม่โอ้ดูดูดิ
เอาพี่ก็เปิดเผาเดี๋ยวอ่ะพี่เปิดเผาเดี๋ยว
อ่ะนะเอาเปิดผ่านไม่ได้มัน damage ยังไม่พอ
อ่ะอะไรอ่ะอ่ะ
อะไรอ่ะมาดิมาดิมาดิมาให้เปิดเผาเลยก็ได้มาดิมาดิ
เอาเอาเอา
ไหวเปล่าวะเปิดเผาได้แค่นี้หรอเนี่ยเจอกูเปิดสวนเจอกูเปิดสวนโอ้โหมันล่อกูเกือบตายอันนี้เล่นทีเผลอเล่นเผาเงือกด้วยมันทำอุ้ยอุ้ยแล้วไหวปะน่ะ เผาเงือกเหรอ เผาเงือกอุ้ย อะไรอะครับเลือดเหลือต้องห้าหกพันน่ะชิวจัดเลยอะน้องอุ้ยอุ้ย มันไปตอนไหนอะแปลกๆเอ้ยเอ้ยเอ้า
เรียบร้อยครับ
ไอคิวไม่ได้เก่งเนี่ยเล่นเล่นอย่างนี้ทุเรศว่ะน้องพี่บอกตรง
อะไรครับ
พี่สมเพศพี่สมเพศเองอยู่แคนพี่ได้ไงวะไอ้เหี้ยเองจะ
ทำอะไรผิดครับ ครับ ไม่ครับอันนี้ทำอะไรผิดครับก็ชนะครับ
จะตายอยู่แล้วแม่งกดเผาแล้วอ้างบอกว่าพี่พี่ผมกดเผาอ่ะพี่โอ
ไม่ครับกดกดผิดครับกดผิดครับอันนี้กดผิดครับ
้เยว พี่ไม่เชื่อ
เอางี้พี่แก้มือปะล่ะ
ไม่แก้ครับน้องถือว่าพี่เซอร์ไพรส์วันเกิดเองพี่ไม่อยากแบบว่ามาให้เองแบบคิดมงคิดมากยังไงพี่ก็ให้เองอยู่แล้วมาช่างมันเถอะถือว่าค่าหัวให้พวกพวกกระจอกแบบขี้อ้าง
อุ้ย เอาดี
<laughs> แล้วเรื่องจริงหรือเปล่าล่ะ
ไม่จริงครับ
จริงครับน้องกดเลือดมันจะตายอยู่แล้วไม่กดเผาเลยอ่ะโอ้มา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 เมื่อกี้ถ้าเองแพ้พี่ก็ให้อยู่แล้วเว้ยเองร้อนนะเองร้อนลนนะเองอยากได้ผลจัดอ่ะไอ้นี่ร้อนลน
โอ้ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อันนี้ร้อนลนจัดไอคิวหิวผลจัดเลยคนดูดูดิมันอยากได้ผลคิสเนสจัดอ่ะ
แน่นอนครับ ถูกพี่ก็รู้นี่
<laughs> เองกลัวอะไรวะเมื่อกี้ถ้าเองแพ้พี่ก็ให้อยู่แล้วไม่เป็นไรอะถือว่าให้เด็กมาแล้วกันเป็นวันของขวัญวันเกิดนะมาแต่พี่ไม่ให้
โอ้ย
Robux แล้วตอนแรกอ่ะจะให้แต่เองเหลี่ยมพี่พี่ถือว่าไม่ให้ Robux นะโอเคป่ะ
โอเคพี่ไม่เป็นไรครับแค่คิดตัวนี้ก็พอใจละ
จัดไปครับน้องคิสึเนะถาวรคนดูบอกเลยว่าอันนี้พี่ให้จัดหนักจัดเต็มจริงๆแต่จริงๆอ่ะเอาอีก หกพัน Robux ก็ได้นะแต่ว่าเองบอกเองไม่โลภมากไงใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
งั้นพี่จะมอบผลคิสึเนะถาวรให้น้องคิวกดเลยละกันนี่
โอ้ย
ดีใจป่ะน้อง
แปด เจ็ดดีใจครับหก ห้าสี่สาม
สอง
สอง
หนึ่งเออเอา
หนึ่ง โอ้โหนี่ไงช็อตคุ้น
<laughs> มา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 ไม่เหลี่ยมแล้วไม่เหลี่ยมแล้วมามาให้จริงให้จริงให้จริงเมื่อกี้แกล้งเล่นเฉย
อ๋อเมื่อกี้แกล้งเล่น ไม่นับเลขแล้วแบบนี้นับเลขแล้วโดนกระโดดอ่ะดิ
ๆอ่ะสามสอง
เฮ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง
เรียบร้อย
โอ้ยพี่เสน่ห์
ให้จริงปะล่ะบอกเลยว่าให้จริงไหนลองใช้ดิ
โอ้ยใช่เลยเหรอพี่โอ้ย
ใช้เลยคิสึเนะไหนลองเปลี่ยนเลย
มันอยู่ใน shop ใช่ปะ
ใช่ครับน้อง
โอ้ย
กดใช้เลย
โอ้ my god
อุ้ยเอาว่ะแล้วเปลี่ยนเป็นผลคิสึเนะแล้วว่ะเยสมี mastery ปะเนี่ย
ไม่มีเลยครับดูดูได้เกิดมาตั้งแต่เล่น Blox Fruits ไม่เคยใช้คิสึเนะเลย
เฮ้ยเอาดีไม่เคยใช้เลยเหรอมันเกมมันอัปเดตมาเป็นปียังไม่เคยใช้เลยเหรอเนี่ย
ไม่เคยใช้เลยครับไม่เคยสุ่มได้ไงก็เลยไม่ได้ใช้ครั้งแรกนะครับอันนี้โอ้โหคนดู
โอ้ ครั้งแรกเลยปะเนี่ย
ครั้งแรกจริงครับ
หมายหมายถึงแปรงฟันเหรอน้อง
ฮะพี่หรือเปล่า
<laughs> หยอกหมายถึงเล่นผลคิสึเนะครั้งแรก
ใช่ครับ
ก็เอาไปเล่นให้สนุกครับน้อง
โอเคครับผมครับพี่แต่เดี๋ยว
อะไรน้อง
ผมจะบอกคนดูทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่
ว่าไงครับ
ตอนนี้ผมมีช่องแล้วพี่
ช่องอะไรน้อง
ชื่อช่องว่าไอคิวครับเดี๋ยวขึ้นแปะภาพ
อ๋อช่อง YouTube เหรอ
ใช่ครับ
โอเคไหนส่งชื่อช่องมาเลย
โอเค
ชื่อช่องว่า
ไอคิวครับ
โอเคครับก็คือชื่อช่องตามนี้เลยนะผมรูปภาพก็ตามนี้เลยก็ไปกดติดตามกันได้นะสำหรับช่องของน้องคิวนะซึ่งจะอัพเกมอะไรเนี่ยน้อง
ก็น่าจะเล่นกับคนแคนของไอ้แก่เนี่ยแหละครับเผื่อคนอยากเห็นไอ้แก่เล่นเกมอื่น
ไม่เล่น เล่นแบบอะไรอ๋อแมปอื่นเหรอใช่จัดไปน้องชาย
ใช่ครับที่ไม่ใช่พวก Blox Fruits หรือแบบ Tower Defense อะไรเงี้ย
เจอกันที่ช่อง ไอ คิว นะผม
ใช่ครับ ไอคิวนะครับไม่ใช่ ไอ คิว นะครับ ไอ คิว นะครับฝากติดตามด้วยครับ
ไอคิว โอเคครับผมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็เป็นการเซอร์ไพรส์น้องคิวในวันเกิดนะซึ่งน้องคิวก็ได้ผลคิสึเนะเป็นที่เรียบร้อยนะ
ครับ ขอบคุณสำหรับผลกินจะได้ฟีดหวานเจี๊ยบไอ้แก่เอ้ย
เอาเฮ้ย